ข่าวที่2นะครับที่พี่ยกมาในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวของ James Webb Telescope หรือกล้องโทรทรรศน์ James Webb นะครับอันนี้เนี่ยเป็นข่าวดังมากเลยที่ NASA นะครับได้ยิงไอตัว telescope หรือกล้องโทรทรรศน์เนี่ยขึ้นไปแทนกล้องโทรทรรศน์ที่ชื่อ Hubble ซึ่งใช้มายาวนานมากแล้วนะครับแล้วอันนี้เนี่ยกล้องโทรทรรศน์อันนี้ชื่อ James Webb ซึ่งเป็นชื่อของ คนที่เคยทำงานอยู่ NASA นะครับคนหนึ่งเนาะนะครับเขายิงขึ้นไปวันคริสต์มาสนะวันที่ 25 ธันวาคม 2021 เนาะแต่ว่ากว่าที่จะขึ้นไปแล้วก็จะไปอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่เนี่ยนะครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งจนวันที่ 11 เดือน 7 เนาะ11 เดือน 7 ปี 2022 เนี่ยนะครับเขาก็ได้ release หรือว่าได้ปล่อยภาพแรกที่ กล้องโทรทรรศน์ของ James Webb เนี่ยนะครับได้ถ่ายออกมานะครับซึ่งแบบ James Webb เนี่ยแบบเจ๋งมากเลยเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะให้มันจับแสงอินฟราเรดนะครับเป็นย่านอินฟราเรดได้เพราะว่าแสงในย่านนี้เนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะอยู่ในอวกาศตั้งแต่ Big Bang มาได้เลยนะครับโอเคซึ่งภาพที่เขาเปิดเผยออกมานะครับภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพของดาวพฤหัสซึ่งน้องๆจะเห็นว่าเนี่ยภาพนี้นะครับมันมีจุดอยู่2จุดทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่ชื่อ อมาลเธียกับอดรสเทียนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยนะครับก็เห็นดาวพฤหัสนะโดยที่แบบมีแสงเหนือแสงใต้เรืองรองออกมาจากขั้วทั้งสองของดาวแล้วก็ยังเห็นการเลี้ยวเบนนะครับของแสงใต้เนี่ยสว่างเป็นพิเศษแล้วก็ยังมองเห็นวงแหวนจางๆไม่เคยมีใครรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็จะมีวงแหวนด้วยนะครับแต่ว่าเจมส์เว็บเนี่ยมีความละเอียดมากๆเลยนะครับมันก็เลยสามารถที่จะเห็นแสงจางๆตรงนี้ได้ไอ้แสงจางๆเนี่ยที่เราไม่ค่อยเห็นกันเนี่ยเพราะว่าแสงมันสว่างน้อยกว่าตัวดาวพฤหัสเนี่ยเป็นล้านๆเท่าเลยนะครับทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วไอ้ภาพนี้เนี่ยนะครับมันเห็นได้ยังไงเนี่ยบอกว่าแบบมันเป็นย่านอินฟราเรดใช่ป่ะตาเราเนี่ยเห็นอินฟราเรดไม่ได้นะครับเราเห็นได้เฉพาะย่านของแสงก็คือเขาเอาความถี่แต่ละความถี่ของย่านอินฟราเรดเนี่ยมาย้อมสีคือให้สีมันนะครับทำให้เราสามารถที่จะเห็นมันเป็นสีสีอย่างนี้ได้จริงๆเราไม่ได้เห็นนะครับแต่กล้องเนี่ยมันจับได้มันเป็นเซ็นเซอร์ในการจับอะเหมือนเวลาน้องใช้รีโมททีวีอะเรายิงไปที่ทีวีใช่ไหมแล้วทีวีก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลได้แต่เราก็ไม่ได้เห็นมันว่ามันมีอะไรยิงอยู่นะครับนั่นแหละแต่ว่าเขาเอา ความถี่แล้วความถี่เนี่ยมาให้แสงมาให้สีมันว่าถ้ามันเป็นความถี่นี้มันต้องเป็นสีนี้ก็เลยได้เป็นภาพแบบนี้ออกมานะครับซึ่งกล้อง James Webb เนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์ที่ชื่อ NIR Cam นะเป็นกล้องบันทึกรังสีอินฟราเรดนะครับซึ่งไอการที่เราสามารถที่จะเห็นตรงนี้เนี่ยได้เนี่ยนะครับก็เกิดจากเทคโนโลยีของไอตัว James Webb เนี่ยที่กล้องมันแบบมีความละเอียดมากๆเลยนะครับเราถึงจะเห็นอันนี้ได้นะครับข้อต่อไปบอกว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะในการวิเคราะห์ภาพของกล้อง James Webb ข้อ 1 วิเคราะห์องค์ประกอบของดาวตั้งแต่ชั้นบนของบรรยากาศลงมาจนถึงผิวดาวด้านล่างในคราวเดียวกันนะครับอันนี้ใช่ไหมใช่นะอันนี้ใช่นะครับข้อ 2 วิเคราะห์สเปกตรัมของแสงดาวทำให้รู้ว่าองค์ประกอบของบรรยากาศมีแร่ธาตุชนิดใดปะปนอยู่บ้างก็ใช่นะครับข้อ 3 ซ้อนข้อมูลภาพที่บันทึกไว้ในแต่ละช่วงขณะในแต่ละชั่วขณะหลายรูปเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดของดาวก็ใช่เหมือนกันนะข้อ 4 วิเคราะห์องค์ประกอบของอะตอมด้วยรังสีโฟตอนทำให้สามารถเก็บภาพของสนามโน้มถ่วงของดวงดาวได้ไม่ใช่นะมันอยู่ในย่านอินฟราเรดนะไม่ใช่โฟตอนนะครับข้อ 5 แปลงข้อมูลความยาวคลื่นอินฟราเรดที่ปรากฏให้เป็นสีต่างๆเพื่อให้ดวงตาของมนุษย์สามารถรับข้อมูลได้ใช่นะครับอันนี้ใช่เราต้องย้อมสีมันนะครับโอเคอ่ะไปดูข้อต่อไปกันครับ